มันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่และทีนี้เนี่ยก็ไปหาวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่จนได้ข่าวในตำนานเขาเล่าขานกันมาว่าบนภูเขาสูงมันจะเป็นหน้าผาศักดิ์สิทธิ์ท่าใครก็ตามที่กระโดดลงไปแล้วพูดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาแต่ว่าต้องกล้ากระโดดลงไปซะก่อนคราวนี้ชายคนนี้ก็เฮ้ยมีความหวังมันก็เลยปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้โหปีนแกับเพื่อนสามคนรวมมันด้วยปีนปีนโอ้โหลากลาบากแค่ไหนก็จะไปเพื่อความใฝ่ฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ไอ้คนแรกพอไปถึงตรงหน้าผาปุ๊บที่นี่แหละหน้าผาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนมันไม่คิดอะไรฝันมาตลอดชีวิตตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไปแล้วก็พูดคำว่าซุปเปอร์แมนโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริ้งกระโดดลงไปแปงลงร่างก,กายเป็นซุปเปอร์แมนบินไปเลยโอ้โหสุดยอดน่าเหลือเชื่อมากไอ้คนที่สองแบบเฮ้ยคราวนี้ก็กล้าละ,ะมีคนเปิดละไอคนที่สองก็โอเคกระโดดลงไปปุ๊บพูดคำว่าสไปเดอร,ร์แมนโอโ้หยิงใหญ่ ไปเลยไอคนที่3เห็นดังนั้นก็รีบเลยทีนี้ตื่นเต้นอยากเป็นมั่งแต่สะดุดเท้าตัวเองตกลงไปพูดไอ้เีย